แต่
ข้าวต้มครับพี่น้องข้าวต้ม
ยัง
ข้าวต้มเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องข้าวต้มใส่
ส่งกี่เยี่ยว
กล้วยเป็นใส่แล้วก็มี
แม่ใส่ส่งโลด
ถั่วพี่น้อง มีถั่วเฮ็ดใส่ ใน
จากนี้แล้วนะ
เนื้อข้าวต้ม
ส่งดอกไม้เลย
นอกจาก มีใส่กล้วยแล้วก็ยังมี
แม่ใส่ส่ง
หมักถั่วพี่น้องในหมักถั่ว ในหมักถั่วบางทีพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บบ่พี่น้องเดี๋ยวสิชิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
เสื้อมันเอื้อตาเนี่ย
อืม
ตาเนี่ย ไปเห็น
หวานดี
บ่จะเห็นเสาโทรศัพท์
มัน ในหมักถั่วเพื่อนพี่น้อง
ทางลงไปยังวะ
อืม รองท้องได้สบายสบายพี่น้อง ถ้าเพิ่นได้กินข้าว รองท้องด้วย ข้าวต้ม
แม่งเลยก็ตีกินกินตำเสียบๆ
เนี่ย อืม
เด็กกันบ่จะกดตำเสีย
หวาน
กูจะไปอันเอาบักหน้าแบบใหม่มาเสีย
หวาน มัน ในถั่ว
เอาแบบหอม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวต้มครับพี่น้องข้าวต้ม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่แวะรับชมครับผมคลิปสั้นครับผม นาทีกว่าๆ ฝากพี่ น้อง เบิ่งแยงให้แหน่เด้อครับเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับผม ผมกะเห็นคลิปพี่น้องกะเบิ่งให้คือกันครับผมเบิ่งจนจบคลิปครับผม สำหรับคลิปนี้กะลาพี่ลาน้องไปก่อนครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีครับ